หนูดีหนูดีหนูดีจ้าหนูดี
คะพี่วันดี
พี่วันดีว่าจะชวนหนูดีไปวัดค่ะ
ไปวัดทำไมคะ
อ๋อ เนี่ยใกล้จะถึงวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษาแล้วนะคะ พี่วันดีก็เลยอยากชวนน้องหนูดี ไปวัดค่ะ ไปนั่งสมาธิ ไปหาแม่ชี จิตใจของเราจะได้เบิกบาน ไปเนาะไปเนาะไปเนาะ
งั้น ไปก็ได้ค่ะ
ดีเลยจ้า ไปตามพี่มา สาธุค่ะแม่ชีบุญมาแม่ชีบุญมี วันนี้วันดีนะคะ ได้พาน้องหนูดี มาทำบุญที่วัดของคุณแม่ค่ะ
แม่ชีคะ หนูมีข้อสงสัยค่ะ ว่าวันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษา มีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรค่ะ
เดี๋ยวแม่ชีจะเล่านิทานให้ฟัง จะได้เข้าใจง่าย
วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา อาสาฬหบูชามาจากคำสองคำ คือ อาสาฬหะหมายถึงเดือน 8ตามปฏิทินจันทรคติ บูชาหมายถึงการยกย่องเลื่อมใสด้วยความบริสุทธิ์ใจ อาสาฬหบูชาจึงหมายถึงการบูชาในเดือน 8 ที่ชาวพุทธจะระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในอดีต เพราะวันนี้เปรียบเสมือนเป็นวันที่เริ่มมีพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก จากเหตุการณ์สำคัญคือ พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาชื่อธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แปลว่าพระสูตรแห่งการหมุนวงล้อธรรม ประกอบไปด้วยเนื้อหาสองส่วน คือทางสายกลางและอริยสัจสี่แปลว่าความจริงอันประเสริฐของผู้ห่างไกลจากกิเลส โดยพระองค์ได้ประกาศศาสนาพุทธในวันนี้ โดยโกณฑัญญะซึ่งเป็นหัวหน้าของปัญจวัคคีย์ได้รับฟังธรรมเกิดความเลื่อมใสบรรลุโสดาบัน จึงขอบวชเป็นพระภิกษุ ถือเป็นพระรูปแรกของพระพุทธศาสนาในที่สุด ส่วนวันเข้าพรรษา เข้าพรรษาหมายถึงพักฝน เป็นช่วงที่พระภิกษุสงฆ์ต้องอยู่ประจำวัดใดวัดหนึ่งตลอดช่วงระยะเวลา 3 เดือน หากพระสงฆ์ต้องเดินทาง บัญญัติพระวินัยระบุไว้ให้เดินทางออกจากวัดแล้วต้องกลับมาภายใน7 วัน เรียกว่าสัตหกรณียะ ตามข้อยกเว้นที่ระบุไว้ เช่น ญาติโยมนิมนต์ไปทำบุญ ดูแลสหธรรมิกหรือผู้ร่วมบวช เช่น หาอาหาร รักษาพยาบาลเป็นต้น บิดามารดาและญาติเจ็บป่วย วิหารชำรุดต้องหาของมาซ่อมแซม หากไม่ปฏิบัติตามจะถือว่าพระรูปนั้นขาดพรรษา คืออยู่ไม่ครบช่วงระยะเวลา3 เดือน ถือว่าอาบัติ หมายถึงกระทำความผิดทางวินัยของพระภิกษุ ทั้งนี้ยังมีข้อยกเว้นสำหรับการอยู่นอกวัด เช่น เกิดภัยธรรมชาติ ถูกรบกวนหรือลำบาก ถูกโจรผู้ร้ายปล้น ขาดแคลนอาหาร หรือไปเพื่อระงับเหตุต่างๆ หรือสามารถจำพรรษาในสถานที่บางแห่งได้ เช่น คอกสัตว์ หมู่เกวียน และเรือเป็นต้น ในช่วงเข้าพรรษานี้ชาวพุทธมักจะเข้าวัด ฟังธรรม ทำบุญ และถวายปัจจัยที่พระสงฆ์ต้องใช้ในช่วงจำพรรษา เช่น ผ้าอาบน้ำฝน ชุดสังฆทาน โดยเฉพาะเทียนพรรษา เพื่อจุดบูชาและปฏิบัติธรรม เกิดเป็นประเพณีที่ชาวบ้านจะร่วมใจกันหล่อเทียนเข้าพรรษา แล้วแกะสลักให้สวยงาม ก่อนจะแห่เทียนพรรษาที่หลายจังหวัดจัดเป็นขบวนใหญ่อย่างสวยงาม เพื่อถวายเทียนพรรษาให้แก่พระสงฆ์ต่อไป
เรามาทำจิตใจให้สงบกันเถอะค่ะ
ค่ะ
I'm breathing in, I'm breathing out, as flowers bloom. The mountains high, the rivers high, the air that I breathe, I fly. I'm breathing in, I'm breathing out, as flowers bloom.
The mountains high, the riverside, the air that I breathe, I fly. I'm breathing in, I'm breathing in, I'm breathing out. As flowers bloom. The mountains high, the riverside, the air that I breathe, I fly. I'm breathing in, I'm breathing in, I'm breathing out, as flowers bloom. The mountains high, the riverside, the air that I breathe, I fly.
ค่ะ เรามาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับน้องหนูดีกันค่ะ วันนี้นะคะ หนูดีมีเทียนมา2เล่มค่ะ หนูดีนะคะ ได้แบ่งให้พี่วันดีไปแล้ว1เล่ม ตอนนี้น้องหนูดีมีเทียนกี่เล่มคะ ในมือหนูดีมีเทียนกี่เล่มนะ อ๋อ 1เล่มค่ะ
Hello เด็กๆ คะ มาพบกับ Reading กันค่ะ Reading Part 2 Hello, my name is Tom. I like dog. Thank you. One more. Hello, my name is Tom. I like dog. Thank you.
เอาละค่ะพบกับ Teacher Off นะคะ วันนี้นะคะ Teacher Off จะมาพาเด็กๆทำการทดลองค่ะ ชื่อการทดลองนี้มีชื่อว่าเทียนไขดูดน้ำค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ หาได้ง่ายๆภายในบ้าน แก้ว เทียนไข ไฟแช็ก จาน น้ำ อันเนี้ย Teacher Off ผสมสีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มการทดลองเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 การทดลอง เราจะ เอาเทียนนะคะ จุดเทียนแล้วก็วางเทียนตรงบนจานแบบนี้นะคะ แล้วก็จุดไฟ หลังจากนั้น Teacher Off ก็จะเทน้ำลงไป ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาแก้ว ครอบไว้ตรงที่เราจุดเทียนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะเด็กๆ Teacher ก็จะจุดเทียนนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะเทน้ำลงไปในภาชนะของเรา ปิดฝาให้สนิทนะคะ เด็กๆดูนะคะ Teacher Off จะเอาแก้วลงไปคว่ำตรงเทียนที่เราจุดไว้แล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เทียนไขดูดน้ำ เอาละค่ะ การทดลองเทียนไขดูดน้ำของเราก็จบลงแล้ว สาเหตุที่น้ำเข้าไปภายในแก้ว เพราะออกซิเจนภายในแก้วถูกใช้ไปในการเผาไหม้จนหมดทำให้เทียนดับ จึงทำให้เกิดความดันภายในแก้วมีน้อยลง จึง ดัน ให้น้ำ ภายนอกไหลเข้าไปภายในแก้วที่มีความดันอากาศน้อยกว่าค่ะ ทีนี้เมื่อเด็กๆทำการทดลองอยู่ที่บ้าน ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลนะคะ เพราะว่าการทดลองนี้จะเกิดอันตรายนะคะ เพราะเราใช้ไฟแช็ก และก็เทียนนะคะ เด็กๆต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ ไปทำการทดลองกันเลยค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมทำคลิปส่งมาให้ teacher ดูนะคะ คลิป reading แล้วก็ คลิปอะไรคะ teacher ออฟ
การทดลองเทียนไขดูดน้ำค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ